ทุกคน วันนี้องุ่นจะมาถอดรีวิวถอดเหล็กจัดฟันใช่ไหมคะ อ่า เดี๋ยวองุ่นให้เพื่อนๆดูหน่อย ดูฟันเหล็ก ตอนนี้องุ่นจัดฟันได้กี่เดือนแล้ว สามเดือนเป็นจัดฟัน ฟันบน อ่ะให้องุ่นอธิบายดีกว่า
เดี๋ยว
เป็นไงคะ จัดสามเดือน แล้วจะเดี๋ยวจะต้องมาจัดฟันล่างใช่ไหม ทำดีๆลูกทำดีๆ อ่ะทำตรงๆ อ่า
การฟันล่างอีกล่ะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวรอให้ซี่นี้ขึ้นก่อน แล้วองุ่นจะมาจัดฟันฟันล่างใช่ไหมคะ อ่า ฟันบนจะเอาเครื่องมือออกแล้วนะคะทุกคน นี่คือการจัดหาหน้าตรงๆจิลูก อ่า นี่คือการจัดข้างข้างบนประมาณ สามถึงสี่ เดือนเนาะ จะถอดแล้วนะคะ เป็นไงบอกทุกเพื่อนๆดิ บอกเพื่อนๆดิเป็นไง ความรู้สึกเป็นไงคะ ทำหน้าดีๆสิลูก อ่ะบอกเพื่อนๆ ทำดีๆ ทำดี
ไม่ให้บอกไม่บอกเลย
ๆ อะไรนะ อ่ะ เร็ว หนึ่งนาทีแล้ว หายไปแล้ว อ่ะกลับมา อ่ะโอเค มันเป็นยังไง มันเป็นยังไง เล่าให้เพื่อนๆฟัง
ก็ปกติ
หรอ แล้วใส่ ใส่เหล็ก อ่ะลองยิ้มสวยๆให้ทุกคนดู อันนี้แบ็คพิงค์ แต่ตอนที่องุ่นถอดแล้วเราจะค่อยมาดูกันใช่ไหมว่าจะเป็นยังไงใช่ไหมคะ
หนูมีผมหน้าม้าด้วย
อืม
นี่ผมหน้าม้าของหนู
อืม เหมือนกระเทยเลยอ่ะ เฮ้ยเหมือนกระเทยเลย องุ่นจัดตอนกี่ขวบคะตอนเนี้ย จัดฟันตอนกี่ขวบ
เก้าสิบเก้าหก
เก้าขวบ
เก้าสิบ
หมอบอกว่าไม่ควรจะเกินเท่าไหร่ ถ้าเกิน เก้าขวบหมอไม่ทำให้ใช่ไหม อืม อายิ้มหน่อย เราจะปิดคลิปแล้ว นี่ ดูฟันสวยๆ
เดี๋ยวหนูอยากดูตอนมีผมหน้าม้า แม่เอากล้องมาใกล้ๆหน่อย บายบาย
บ๊ายบายนะคะทุกคน
เดี๋ยวมาดูตอนเอาออกกัน
ยิ้มสวยๆ